จริงหรือเปล่าที่ผู้ชายชอบแข่งขัน
เจ๊ เจ๊ สาม ห้าชามเลย
หมดแล้ว ไม่มีแล้ว
พี่ช่วยไปส่งเมืองนนท์หน่อยค่ะ
เพราะผู้ชายชอบแข่งขัน เคลียร์นะ